ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 7 มิถุนายน 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติกันอยู่นะคะ ในหัวข้อของตถาคต คือพระตถาคตเพราะตรัสรู้ชอบยิ่ง ซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริงอย่างไร นั้นก็คือการศึกษาในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นได้ทรงแทงตลอด เป็นผู้ตรัสรู้ชอบยิ่งด้วยพระองค์เองค่ะ ธรรมะหมวดปฏิจจสมุปบาทนั้นมีกระแสแห่งพระสัทธรรมหลากหลายวิจิตรนะคะกำลังศึกษาร่วมกันในเรื่องของอาหารของวิชชาและวิมุตติกันอยู่ ซึ่งเป็นกระแสแห่งพระธรรมคำสอนที่กล่าวในเรื่องของการเข้าถึงวิชชาและวิมุตติ ซึ่งอาศัยเหตุปัจจัยคือการคบสัตบุรุษ และเมื่อมีการคบสัตบุรุษแล้ว ก็เป็นปัจจัยแก่การฟังพระสัทธรรมให้บริบูรณ์ เมื่อมีการฟังพระสัทธรรมที่บริบูรณ์ ย่อมอย่างศรัทธาให้บริบูรณ์ และเมื่อมีศรัทธาที่บริบูรณ์แล้ว ย่อมเป็นปัจจัยแก่โยนิโสมนสิการ ให้บริบูรณ์นั้นเอง ซึ่งโยนิโสมนสิการนั้นเป็นปัจจัยภายใน อันเกิดจากการที่ได้ฟังพระสัทธรรมอันประณีตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วน้อมมาโยนิโสมนสิการ เพื่อเป็นปัจจัยแห่งสัมมาทิฏฐิทั้งหลายให้บริบูรณ์นั่นเอง เมื่อวานนั้นก็ได้กล่าวถึงในเรื่องของโยนิโสมนสิการ ให้พอสมควรแล้วนะคะ และโดยเฉพาะหากเราใคร่ครวญในเรื่องของปฏิจจสมุปบาททั้งฝ่ายเกิดและฝ่ายดับนั้น เราสามารถที่จะน้อมมาตั้งเป็นหัวข้อในการเพิ่มพูนปัญญาได้ จากหัวข้อที่ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เราหากมีความชำนาญพอสมควรในปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิด เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ไปจนถึงเพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาสจึงมี กองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการเหล่านี้เราก็อาจจะตั้งหัวข้อถามขึ้นมาเพื่อจะน้อมนำมาพิจารณาในธรรมะเหล่านั้นใคร่ครวญให้ถูกต้องตามความเป็นจริงนะคะเช่นความทุกข์ทางใจที่เกิดจากถูกด่าคือทุกขเวทนาทางใจถ้าจะถามว่าก็เกิดจากอะไรล่ะเราอาจจะคิดว่าเพราะถูกด่าแต่ถ้าพิจารณาโดยนัยยะตามความเป็นจริงแล้วเราจะพบได้ชัดเจนใช่ไหมคะว่าเพราะผัสสะเป็นปัจจัยต่างหากเวทนาจึงมีนั้นคือการน้อมคิดใส่ใจตามความเป็นจริงจะเป็นปัจจัยให้เรานั้นพ้นจากการเบียดเบียนผู้อื่นเพราะรู้ชัดว่าปัจจัยเหล่านี้ต่างหากที่เป็นปัจจัยให้เวทนาทางใจเกิดขึ้นไม่ใช่ปัจจัยภายนอก แต่เป็นปัจจัยภายในเนื่องจากกิเลสยังมีอยู่และที่สำคัญคือจะเป็นปัจจัยให้เรานั้นไม่สร้างเหตุบาปอีกต่อไปเพราะรู้ตามความเป็นจริงและหากยิ่งไล่ต่อไปว่าผัสสะมีเพราะอะไรมีล่ะ ก็เพราะอายตนะยังมีอยู่และยังดีอยู่ใช่ไหมคะก็คือเพราะหูมีและหูนั้นก็ยังดีอยู่จึงสามารถได้ยินเสียงเหล่านั้นมันเป็นปัจจัยให้ได้รับเสียงชมและเสียงด่านี้แหละค่ะว่าการน้อมพิจารณาตามเหตุผล แห่งความจริงไล่เหตุไปหาผลไล่ผลไปหาเหตุนั้นจะทำให้เรานั้นคลายจากความยึดมั่นแห่งความเป็นตัวตนและได้เห็นได้ชัดว่าแม้ธรรมะเหล่านั้นที่ถูกด่าไปมันก็ดับไปแล้วนะคะรวมทั้งเวทนาที่เกิดความทุกข์ใจนั้นก็ดับไปเสื่อมไปแล้วไม่ใช่เกิดอยู่ตลอดเวลาเสียที่ไหนนี้คือเรื่องของการพิจารณาใคร่ครวญในแนวความจริงซึ่งเป็นการละคลายถ่ายถอนความเป็นตัวตน และในนัยยะของการดับก็เช่นกันเราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าอ้าวเวทนาเมื่อกี้ทำไมมันดับไปแล้วค่ะเพราะเหตุอะไรล่ะคะก็เพราะผัสสะนั้นดับไปแล้วเวทนาเหล่านั้นจึงดับ ไม่ใช่เพราะเราไปทำอะไรมันจึงดับเพราะเหตุปัจจัยต่างหากที่ดับไปแล้วเวทนาเหล่านั้นจึงดับ รวมทั้งอื่นๆนะคะหากลองไล่ปฏิจจสมุปบาทเหล่านี้ก็จะเป็นปัจจัยแห่งโยนิโสมนสิการเป็นไปด้วยความถูกต้องและนั้นหมายถึงว่า โยนิโสมนสิการนั้นจึงเป็นปัจจัยแก่สติสัมปชัญญะที่เพิ่มพูนขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยภายในอันเกิดจากปัจจัยภายนอกมาก่อนคือปรโตโฆสะน้อมนำพระธรรมอันประเสริฐที่ได้ศึกษามาฟังมารวมทั้งจดจำและน้อมนำมาใคร่ครวญพิจารณานั้นเองนะคะเราก็จะได้ประโยชน์จากการหมุนไปแห่งกระแสแห่งธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ สติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์นั้นย่อมเป็นปัจจัยให้อินทรียสังวรคือตัวสติเพิ่มพูนไพบูลย์ขึ้นมาด้วยในทวารทั้งหก นั้นหมายถึงว่าเมื่อความบริบูรณ์แห่งสติก็เป็นปัจจัยให้สุจริตสามนั้นมีความบริบูรณ์ทั้งทางกายทางวาจาและทางใจเพราะหัวหน้าแห่งกุศลธรรมคือสัมมาทิฏฐิย่อมเป็นปัจจัยแก่สุจริตสามด้วยและเมื่อมีสุจริตสามที่บริบูรณ์เราเข้าใจกันอยู่แล้วใช่ไหมคะความไม่เดือดร้อนใจที่เราได้ยินกันมาบ่อยๆคืออวิปปิสารนั้นก็จะเกิดขึ้น ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิก็จะเกิดขึ้นซึ่งสมาธินั้นก็อยู่ในหมวดของสติปัฏฐานสี่นั่นเองในเรื่องของการสงบระงับจากนิวรณ์ทั้งหลายเมื่อมีความสงบระงับจากนิวรณ์โดยมีสมาธิที่ตั้งมั่นระดับหนึ่งจะเป็นอุปจารสมาธิหรือฌานสี่ ก็จะเป็นปัจจัยให้มีการเจริญสติปัฏฐาน มีอารมณ์ทั้งสี่นะคะคือกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาและธรรมานุปัสสนาได้บริบูรณ์ ก็เป็นปัจจัยให้โพชฌงค์เจ็ดนั้นได้บริบูรณ์เมื่อโพชฌงค์เจ็ดได้บริบูรณ์แล้วก็ย่อมเป็นปัจจัยแก่วิชชาและวิมุตตินั่นเองค่ะนั้นหมายถึงว่าการหมุนไปแห่งกระแสธรรมที่เป็นฝ่ายแห่งสุจริตธรรมนั้นย่อมนำมาซึ่งความพ้นจากทุกข์ให้เข้าถึงความรู้แจ้งแห่งธรรมและหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงค่ะ ส่วนในการไหลไปแห่งกระแสธรรมที่เป็นฝ่ายเกิดนั้นก็จะอัญเชิญมาจากตัณหาสูตรนะคะในข้อ 62 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเงินตนแห่งภวตัณหาย่อมไม่ปรากฏในกาลก่อนแต่นี้ภวตัณหาไม่มีแต่ภายหลังจึงมีเพราะเหตุนั้นเราจึงกล่าวอย่างนี้ว่าก็เมื่อเป็นเช่นนั้นภวตัณหามีข้อนี้เป็นปัจจัยจึงปรากฏดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราย่อมกล่าวภวตัณหาว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของภวตัณหา ควรกล่าวว่าอวิชชาแม้อวิชชาเราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของอวิชชาควรกล่าวว่านิวรณ์ห้าแม้นิวรณ์ห้าเราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของนิวรณ์ห้าควรกล่าวว่าทุจริตสามแม้ทุจริตสามเราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของทุจริตสามควรกล่าวว่าการไม่สำรวมอินทรีย์แม้การไม่สำรวมอินทรีย์เราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของการไม่สำรวมอินทรีย์ควรกล่าวว่าความไม่มีสติสัมปชัญญะแม้ความไม่มีสติสัมปชัญญะเราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของความไม่มีสติสัมปชัญญะควรกล่าวว่าการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายแม้การทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายเราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายควรกล่าวว่าความไม่มีศรัทธาแม้ความไม่มีศรัทธาเราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของความไม่มีศรัทธาควรกล่าวว่าการไม่ฟังสัทธรรมแม้การไม่ฟังสัทธรรมเราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของการไม่ฟังสัทธรรมควรกล่าวว่าการไม่คบสัตบุรุษดูก่อนภิกษุทั้งหลายด้วยประการดังนี้การไม่คบสัตบุรุษที่บริบูรณ์ย่อมยังการไม่ฟังสัทธรรมให้บริบูรณ์การไม่ฟังสัทธรรมที่บริบูรณ์ย่อมยังความไม่มีศรัทธาให้บริบูรณ์ความไม่มีศรัทธาที่บริบูรณ์ย่อมยังการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายให้บริบูรณ์การทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายที่บริบูรณ์ย่อมยังความไม่มีสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ความไม่มีสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ย่อมยังการไม่สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์การไม่สำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ ย่อมยังทุจริตสามให้บริบูรณ์ทุจริตสามที่บริบูรณ์ย่อมยังนิวรณ์ห้าให้บริบูรณ์นิวรณ์ห้าที่บริบูรณ์ย่อมยังอวิชชาให้บริบูรณ์อวิชชาที่บริบูรณ์ย่อมยังภวตัณหาให้บริบูรณ์ภวตัณหานี้มีอาหารอย่างนี้และบริบูรณ์อย่างนี้ก็คือการหมุนไปแห่งปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิดอีกนัยยะหนึ่งหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้นั้นก็คือที่ตั้งของการเกิดวัฏสงสารนั่นเองและเราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าการไม่คบสัตบุรุษนั้นเป็นทุกโทษอันร้ายกาจแล้วการไม่คบสัตบุรุษนั้นเพราะอะไรจะมีการหมุนไปแห่งกระแสแห่งธรรมอีกเช่นกันใช่ไหมคะเพราะไม่มีบุพเพกตะบุญญาตาความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ในการก่อนนั้นไม่มีพื้นและการที่ไม่มีอัตตสมาปณิธิคือการไม่ตั้งตนไว้โดยชอบนั้นล่ะค่ะ จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยนอกจากนี้ก็ไม่ได้เกิดในปฏิรูปประเทศ ซึ่งจะเห็นได้ชัดใช่ไหมคะว่าธรรมะทั้งหลายนั้นมีการหมุนกันไปอยู่อย่างนั้นทั้งฝ่ายดีและฝ่ายเสื่อมเมื่อไม่มีพระบรมศาสดาผู้สูงสุดบังเกิดขึ้นแล้วก็หมุนไปในฝ่ายเสื่อมแม้จักรที่จะหมุนไปสู่ความดีงามที่เราเรียกว่าจักรสี่ก็จะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นกับบุคคลผู้นั้นค่ะเราทั้งหลายเมื่อได้ศึกษาอย่างนี้แล้วจึงต้องฝึกฝนและเริ่มทำความเพียรใช่ไหมคะว่าในโอกาสอันประเสริฐที่พระธรรมคำสอนยังบริบูรณ์อยู่นี้เราต้องตั้งจิตไว้โดยชอบเพื่อการศึกษาพระสัทธรรมให้มีความเข้าใจและน้อมมาโยนิโสมนสิการบ่อยๆเพื่อเพิ่มพูนสัมมาทิฏฐิค่ะเพราะสัมมาทิฏฐินั้นก็จะประมวลมาซึ่งสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะแล้วจนถึงความบริบูรณ์แห่งสัมมาสมาธิ จากโลกียมรรคก็เข้าสู่โลกุตตรมรรคได้ในที่สุดค่ะพระองค์นั้นได้แสดงธรรมให้เหล่าสัตว์ทั้งปวงได้ศึกษาและปฏิบัติตามมีความลาดลุ่มไปตามลำดับนะคะและพระองค์ก็ได้ตรัสต่อว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเมื่อฝนเม็ดหยาบตกลงเบื้องบนภูเขาเมื่อฝนตกหนักๆอยู่น้ำนั้นไหลไปตามที่ลุ่มย่อมยังซอกเขาลำธารและห้วยให้เต็มซอกเขาลำธารและห้วยที่เต็มย่อมยังหนองให้เต็มหนองที่เต็มย่อมยังบึงให้เต็มบึงที่เต็มย่อมยังแม่น้ำน้อยให้เต็มแม่น้ำน้อยที่เต็ม ย่อมยังแม่น้ำใหญ่ให้เต็มแม่น้ำใหญ่ที่เต็มย่อมยังมหาสมุทรสาครให้เต็มมหาสมุทรสาครนี้มีอาหารอย่างนี้และเต็มเปี่ยมอย่างนี้แม้ฉันใดดูก่อนภิกษุทั้งหลายการไม่คบสัตบุรุษที่บริบูรณ์ย่อมยังการไม่ฟังสัทธรรมให้บริบูรณ์ข้อความละนะคะดังที่กล่าวไปแล้วอวิชชาที่บริบูรณ์ย่อมยังภวตัณหาให้บริบูรณ์ภวตัณหานี้มีอาหารอย่างนี้และบริบูรณ์อย่างนี้ฉันนั้นเหมือนกันนั่นก็คือการไหลวนต่อไปอย่างนั้นนั่นเองพระองค์ได้ตรัสต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าววิชชาและวิมุตติว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของวิชชาและวิมุตติควรกล่าวว่าโพชฌงค์ 7แม้โพชฌงค์ 7เราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของโพชฌงค์ 7ควรกล่าวว่าสติปัฏฐาน 4แม้สติปัฏฐาน 4เราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของสติปัฏฐาน 4ควรกล่าวว่าสุจริต 3แม้สุจริต 3เราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของสุจริต 3ควรกล่าวว่าการสำรวมอินทรีย์แม้การสำรวมอินทรีย์เราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของการสำรวมอินทรีย์ควรกล่าวว่าสติสัมปชัญญะแม้สติสัมปชัญญะเราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของสติสัมปชัญญะควรกล่าวว่าการทำไว้ในใจโดยแยบคายแม้การทำไว้ในใจโดยแยบคายเราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของการทำไว้ในใจโดยแยบคายควรกล่าวว่าศรัทธาแม้ศรัทธาเราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของศรัทธาควรกล่าวว่าการฟังสัทธรรมแม้การฟังสัทธรรมเราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็อะไรเป็นอาหารของการฟังสัทธรรมควรกล่าวว่าการคบสัพบุรุษดูก่อนภิกษุทั้งหลายด้วยประการดังนี้ การคบสัตบุรุษที่บริบูรณ์ย่อมยังการฟังธรรมให้บริบูรณ์ การฟังสัทธรรมที่บริบูรณ์ย่อมยังการทำไว้ในใจโดยแยบคายให้บริบูรณ์ การทำไว้ในใจโดยแยบคายที่บริบูรณ์ย่อมยังสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ สติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ย่อมยังการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การสำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ย่อมยังสุจริตสามให้บริบูรณ์ สุจริตสามที่บริบูรณ์ย่อมยังสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่ที่บริบูรณ์ย่อมยังโพชฌงค์ 7ให้บริบูรณ์ โพชฌงค์ 7ที่บริบูรณ์ย่อมยังวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ วิชชาและวิมุตตินี้มีอาหารอย่างนี้ และบริบูรณ์อย่างนี้ กระแสธรรมย่อมไม่เกิดขึ้นลอยๆ อาศัยเหตุปัจจัยซึ่งกันและกันนะคะ แม้ในการดับวัฏฏะ รวมทั้งในฝ่ายเกิดวัฏฏะก็ต้องอาศัยธรรมะซึ่งกันและกันค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมื่อฝนเม็ดหยาบตกลงเบื้องบนภูเขา เมื่อฝนตกหนักๆอยู่ น้ำนั้นไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมอย่างซอกเขาลำธารและห้วยให้เต็มซอกเขาลำธารและห้วยที่เต็ม ย่อมอย่างหนองให้เต็มหนองที่เต็ม ย่อมอย่างบึงให้เต็ม บึงที่เต็ม ย่อมอย่างแม่น้ำน้อยให้เต็ม แม่น้ำน้อยที่เต็ม ย่อมอย่างแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่ที่เต็ม ย่อมอย่างมหาสมุทรสาครให้เต็ม มหาสมุทรสาครนี้มีอาหารอย่างนี้และเต็มเปี่ยมอย่างนี้แม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การคบสัพบุรุษที่บริบูรณ์ ย่อมอย่างการฟังธรรมให้บริบูรณ์ ข้อความละโพชฌงค์ 7ที่บริบูรณ์ย่อมยังวิชาวิมุตติให้บริบูรณ์ วิชาและวิมุตตินี้มีอาหารอย่างนี้และบริบูรณ์อย่างนี้ฉันนั้นเหมือนกันแล จบพระสูตรนี้นะคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ